ครับวันนี้มารีวิว การใช้งาน ใช้งานเดินทางเลยนะครับ วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกา 64 นะครับ ก็จะ เริ่มจาก จุดกองบินตำรวจนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปบริจาคเลือดนะครับที่สภากาชาดนะครับ คือน่าจะประมาณสักผมว่าประมาณ30 โล แต่ผมเอาแบตเตอรี่ไปก้อนเดียวนะครับ แบตเตอรี่ไปก้อนเดียวแล้วก็ที่ชาร์จไปนะครับเผื่อ เหตุฉุกเฉินนะครับ โอเค งั้น เดี๋ยวผมมาพูดถึงจุด บางจุดนะครับ คือแฮนด์ความเร็วเนี่ย มันจะไวหน่อยบางทีอยู่ระยะ50วิ่ง50 60เนี่ยคือมันไม่นิ่งนะฮะ ตอนแรกก็สงสัยว่ามันมีระบบ cruise control หรือเปล่าเพราะ cruise control นี่มันจะค้างไว้5 วินาทีแต่นี่ มันจะค้างไม่ค่อยได้ครับมันจะไวมากเลยครับมันก็ปุ๊บบางทีก็เร่งบางทีก็หยุดนะครับ โอเคไม่เป็นไรอันนั้นก็เป็น ข้อสังเกตนะครับการใช้งานส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ผมติดมือถือไว้ด้วยนะครับเอาไว้จับ GPS ด้วยว่ามันจะเท่ากันไหมอะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มไปนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เต็มนะครับ 100% นะครับ เดี๋ยวลืมดู แบตเตอรี่ข้างล่างด้วย เพราะแบต หน้าจอบางทีไม่ แบตเตอรี่นะครับนี้ 100% ที่โวลต์ 83.5 นะครับ จะไปถึงจุดนั้นเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงครับ นี่ก็ใส่ของไป แน่นเหมือนกันครับมีแค่นี้นะฮะ แต่ถ้าประเภทที่ ไม่ได้เสริมแบตก็จะมีพื้นที่ว่างนะครับของผมนี่มีแบบเสริมแบตนะครับมี2แบบไซส์ S ของผมไซส์ S โอเคครับเดี๋ยวแบตเตอรี่ไม่แน่ใจว่า จะถึงหรือเปล่านะครับเหลือ 60% ที่ระยะ 436 กิโลเมตรนะครับณจุดเริ่มต้นนะครับ โอเคไปครับ กด2ครั้งนะครับก็ไป โอเคครับมาถึงสภากาชาดแล้วนะครับ แบตยังไม่หมด <laughs> โอเคแบตหมายถึงแบตกล้องนะครับ ตอนนี้ระยะ อยู่ที่23กิโลครับ อ๋อโอเคไม่ถึง30โลนะครับที่ผมคาดไว้ แล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 67% นะครับ 67% มาดูโวลต์ ต้อง ไม่ต้องปิดเครื่องนะครับก็หมุนกุญแจได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปิด แบตเตอรี่ ปิดรถแล้วเนี่ยมันจะ อัตโนมัติเองนะครับล็อกอัตโนมัติเองมีเสียงแน่ๆ15 วินาที ผมก็เลยอาศัยบางทีก็จะใช้รีโมทเปิดเอา นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ อันนี้ก็เหมือนกันครับตามหน้าจอ 60% อยู่ที่ 75.8 โวลต์นะครับ 75.8 โวลต์ โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงผมชาร์จแบตก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับอ๋อผมน้ำหนักตัว 85 นะครับ มาคนเดียวนะครับ ก็ปิดไฟด้วยปิดไฟหน้าด้วยนะครับแล้วก็เปิด ปิดไฟหน้าปิดไฟหน้าแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไร ใช้ไฟแค่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวชาร์จแบตอาจจะชาร์จที่รถนะครับอาจจะมี โอกาสที่แบตอาจจะลดลงได้นะครับ ลืมบอกไปว่าไมค์นะครับไมค์รถนะครับอ่อนนะครับ สรุปว่าไมค์อ่อนนะครับก็คือมันวิ่งเร็วกว่าปกตินะครับจาก GPS วิ่งเร็วประมาณ10กิโลเมตรนะครับ10กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่อนกว่ากัน10กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่แอปผมนี่เป็นแอปรถจักรยานนะครับผมไม่แน่ใจนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อเลยนะครับบริจาคเลือดเสร็จแล้วนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวกลับที่เดิมนะครับแต่ ระยะทาง ไม่แน่ใจครับเพราะกลับอีกทางหนึ่งนะครับ กลับอีกทางหนึ่งไม่รู้ว่าระยะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจับเวลาจับระยะทางแล้วก็ความเร็ว ที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าไมล์มันอ่อนนะครับไมล์อ่อนประมาณ10กิโลเมตร ตีไป10กิโลเมตรนะครับปกติก็12กิโลเมตรประมาณนี้ฮะ ก็ไมล์หน้าปัดวิ่ง83เนี่ยถ้าเกิด83เหมือนกับเครื่องมันจะตัดนะครับเพราะน่าจะตัดที่83กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไมล์ที่หน้าจอรถนะครับ ส่วนหน้าจอของคอมของมือถือนี่จะเป็นประมาณ70ประมาณ69 70ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อครับ เมื่อกี้ชาร์จแบตเอาไว้นิดหน่อยครับ มันต้องเปิดเครื่องเอาไว้นะครับ ปกตินี่รถบางรุ่นนี่ไม่ต้องเปิดก็มีเหมือนกัน ไม่ต้องเปิด ไฟของตัวรถนะครับก็สามารถชาร์จได้แต่นี้ต้องเปิดไฟรถนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงตลาดนะครับ เดี๋ยวมาหากินเลยกันนะครับ ก็เหลืออีกประมาณสัก โลนึงครับ นะครับ ถึงบ้าน สรุปแล้ว อันนี้คือ หน้าจอนะครับ หน้าจอตัว ระยะทางอยู่ที่ 47 กิโลเมตรนะครับ ตอนออกมาตอนแรกนี่ผมลืมกด รีโซเม่นะครับ มันเลยวิ่งไปหน้าไม่บวกไป1กิโลเป็น 48 กิโลนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ 19% นะครับ แล้วก็ กิโลของหน้าจอรถอยู่ที่ 493 นะครับ เดี๋ยว ยังไงผมสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ สรุปให้ฟังตามท้ายคลิปนะครับ ว่ามันมี ข้อดีข้อเสียยังไง เอาเป็นข้อเสียแล้วกันไม่ต้อง มาจุดสังเกตแล้วกันนะครับนะ หลังจากวิ่งระยะทางประมาณนี้ แต่ที่ชอบคือแบตเตอรี่โอเคเลยครับ ตามนี้เลย ขอบคุณครับ